อย่างคุณวิชิตนี่ก็ยังแนะนำว่าไปบ้านผมเนี่ยอยู่หน้าสถานีเสาธงอะไรเนี่ยใช่ป่ะ ใช่ไหมอันนี้ก็ยังผูกมิตรกันอยู่นะก็แวะเวียนไปถ้าสมมุติเราไป จังหวัด ที่เพื่อนเอ๊ะรู้ว่าเพื่อนรุ่นเราอยู่นะอะไรเงี้ยก็ไปเยี่ยมเยียนนะคะไม่ใช่ไปเบียดเบียนไปเยี่ยมเยียน <laughs> นะอะไรประมาณนั้นน่ะนะ ว่าเรามีเพื่อนนี่ที่นี่เราก็มีเพื่อนนะอะไรประมาณนี้นะคะ ก่อนอื่นหลังจากจะเลิกจากกลุ่มนี้ก็คงมาเจอในกลุ่มนี้เป็นครั้งสุดท้ายพร้อมกับอาจารย์เนี่ยนะ อาจารย์ก็อยากจะพูด ถึงสิ่งที่ผ่านมาใน5วันเนี่ย ครั้งแรกที่อาจารย์เข้ามาเนี่ยอาจารย์ก็ไม่รู้จักใครมาก่อนนะรู้สึกจะไม่มีใครเคยเรียนสอนเสริมกับอาจารย์ด้วยซ้ำนะคะ มี
น่าอาจารย์เคยสอนที่ชิโนรสหรือเปล่า
เค
เคยไปเรียนค่ะใช่
ยไปใช่ไหมเคยไป นั่นแหละแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น มาจากต่างจังหวัดบ้างมาจากในนี้อะไรประมาณนี้นะ ก็ยังเดาใจกันไม่ได้ว่าใครเป็นไง ใช่ไหมหรือคุณก็เดาใจอาจารย์ไม่ได้ว่าอาจารย์จะเป็นยังไง จะดุไหมหรือจะใจดีหรือจะโหดหรืออะไรใช่ไหม อาจารย์ก็หนักใจเหมือนกันนะแต่ละกลุ่มที่มาเนี่ยบางกลุ่มก็ control ลำบากพูดง่ายๆมีคน ค่อนข้างเกเรเยอะเหมือนกันนะอะไรประมาณนั้นน่ะมันก็ต้องควบคุมให้อยู่ใน สังคมเดียวกันได้ แต่คราวนี้ที่อาจารย์มาก็ รู้สึกว่าอาจารย์ก็สบายใจนะไม่มีคนที่ทำให้หนักใจ <laughs> ที่ต้องคอยมาปวดศีรษะคอยแก้ปัญหาอะไรประมาณนั้นไม่มี แล้วก็ รู้สึกจะเป็นครั้งแรกมั้ง ที่อาจารย์ให้คะแนนสูงอ่ะคือเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เอาใจนะเปอร์เซ็นต์ที่ได้อ่ะ จะสูงเมื่อรวมแล้วค่าเฉลี่ยจะสูงกว่า รุ่นที่ผ่านมา บางรุ่นนี่อาจารย์ตัดใจให้ไม่ได้ บางคนเนี่ยอาจารย์ยังไปแก้คะแนน ที่เล่าให้ฟังอ่ะไปลดคะแนน คือดูพฤติกรรมแล้วไม่ไหว5วันนี้ ก็แต่ไม่ได้ตกแต่ว่าโอเคจะให้เท่ากับเพื่อนที่เขาตั้งใจมันไม่ได้อาจารย์ดูว่ามันไม่ยุติธรรมใช่ไหมอาจารย์ก็ต้องทำอย่างนั้น ทีนี้ว่าอาจารย์ก็ โอเคคุณสบายใจได้ก็ไปทำคะแนนภาค ปฏิบัติอีกนะ นิดหน่อยก็คงผ่านบางคนอาจจะได้เกียรตินิยมตัวแรกก็ได้ไม่แน่ อะไรประมาณนั้น ไม่ได้ดูถูกหมายถึงว่ามันค่อนข้างยากนะมันค่อนข้างยากค่อนข้างยาก แล้วไหนๆเรียนแล้วเราก็อย่าละความตั้งใจอย่าท้อ เหลือกี่วิชาเราก็พยายามทำให้ได้ทำให้ได้นะ ฮึดสู้ครั้งสุดท้ายคือ ยังไงยังไงก็อ่านหนังสือทำให้ได้ นะคะ แล้วก็สิ่งที่อาจารย์ฝากไว้ก็คือ อาจารย์ก็จะแทรกในเวลาสอนบ้างอะไรบ้างเนี่ยนะบางส่วนให้คุณไว้แล้ว แต่ในเรื่อง ในสังคมปัจจุบันคุณก็ทราบดีใช่ไหมสังคมปัจจุบันเป็นไง อาจารย์ก็อยากจะให้พวกเราเนี่ย เห็นแก่คนอื่นบ้างเห็นแก่ประเทศชาติด้วยนะคะเราอย่าไปแยกว่าเอ้ยไอ้นี่มันไม่ใช่พวกเรามันเห็นไม่เหมือนเรา ไอ้อย่างนี้เป็นต้น นี้ถ้าสังคมช่วยกัน บ้านเมืองก็อยู่รอดหรือว่าอย่างเช่นอาจารย์เห็นเลยตัวอย่างเช่นน้องปอมแปมที่หาย ถ้าปกติเนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่จะได้เด็กคืนเท่าไหร่แทบจะศูนย์ใช่ไหมนี่ก็ช่วยกันทุกฝ่ายเลยแล้วก็ได้เด็กคืนมาเพราะอะไร ความเอื้อเฟื้อของคนในสังคมไอ้จุดนี้เราอย่าลืมนะว่าเราต้องมีนะคะเราต้องมีหรือว่าถ้าช่วยได้แล้วเราไม่ได้เดือดร้อนเกินควรอะไรเงี้ยเราก็ช่วยไปเลยนะคะ หรือว่าในแง่ของประเทศชาติก็เหมือนกันอาจารย์มองแล้วว่า ปัญหามันเยอะมากเลย นะทั้งยาเสพติดทั้งอะไรสารพัดสังคมอะไรเนี่ยเด็กสมัยนี้วัยรุ่นหรืออะไรเนี่ย มันจะโตเป็นผู้ใหญ่ยังไงอ่ะเพราะว่ามันโดนอะไรบั่นทอนไปหมดแล้วอ่ะเราก็ต้องช่วยกันทุกๆวิถีทาง เราอย่าลืมว่านี่เราอยู่ใน ประเทศไทย นะ ดำรงเอกราชมานาน แล้วเราจะให้แบบ หายไปได้ยังไงใช่ไหมแล้วก็ดูรอบด้านเราสิประเทศนู้นประเทศนี้ก็ผ่านการเป็นเมืองขึ้นมาแล้วทั้งนั้นใช่ไหมที่เราอยู่รอดเพราะอะไรอ่ะ อันนี้ต้องคิดนะคะแล้วก็ถ้า ใครเคยอ่านพระราชนิพนธ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่6ท่านพูดไว้ดีมากเลย นะ ใครเป็นเจ้าเข้าครอง เขาต้องเคารพอะไรขับไสเราไป เที่ยวเข็นเย็นค่ำลำไป ใช่ไหม วิสัยเชิงเช่นมันเป็นไง คุณก็เคยจะรู้ ท่านจะเน้นมากเลยความเป็นเอกราชของเรา ใช่ไหมไม่ใช่ว่าเห็นแก่เงินแก่ทองหรืออะไรขายหมดอะไรก็ไป เห็นแก่ประโยชน์อย่างนั้นไม่ได้นะคะเราก็ต้องคอยดูกันแต่ว่าบางคนก็อาจจะต้องทำธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าหมายถึงว่า สมมติว่าไอ้สิ่งต่างๆเนี่ยมันก็จะต้องมีใช่ไหมโลภโกรธหลงแต่มันก็ขอให้ ลดลงนะคะแล้วประเทศเราก็จะไปได้นะคะ อาจารย์ก็ขอฝากเพราะว่า โอกาสที่อาจารย์จะมาพบกันในรุ่นแบบนี้มันจะน้อยแล้ว เพราะปีหน้าอาจารย์ก็จะเกษียณไปแล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้มันก็จะไม่มีโอกาสจะมาคุยกันนะคะอันนี้อาจารย์ก็ขอฝากนี้แล้วก็ในท้ายที่สุดนะคะก่อนที่เราจะจากกันจริงๆนี้เราก็ อาจารย์ก็ขอ อาราธนาคุณพระรัตนตรัยนะคะแล้วก็พระอรหันต์เจ้าหรือว่าพระเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ท่านนับถือ จง อภิบาลคุ้มครองท่านนะคะให้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ดีๆในชีวิตนะคะและขอให้เดินทางกลับภูมิลำเนาด้วยความสวัสดิภาพค่ะ ขอบคุณ